มาวันนี้
อยู่ได้ได้
มาแล้ว
รีวิวสระใหญ่ ชาวแก๊งครบ
เครื่องบินมา
เจเจก็มาอลิสก็มา พี่อันนาก็มา
อ้าวเดี๋ยวไปรอบนึงแล้วกลับมานะแล้วต่อไปคิวต่อไป
พอตพัดพีค อ๋อเดี๋ยวนี้คือแย่งแย่งกันเล่นจรวดแล้วทีเนี้ย
เลยโดน
อลิสนาทีวีอ่า
พัดพีทีวีมา
โอเค
รวมกันเลยวันนี้
โอเคอ่ะพี่ให้ให้พี่อนามั่ง
สนุกสนาน
อ่ะพี่อนามั่ง
ฮะ
ทีวีกับ
พี่อนามาแล้ว
พัดพีทีวีมารวมตัวกันเลย
ให้พี่อนามั่งคนละ
แชร์กันเล่นน้องพัด
อ่าไปทางโน้นอ่ะไปเล
แล้วแม่ไม่ก็โดนตำรวจไงดูมาไอ้นะ
ย
เออ
คนละรอบคนละรอบ
คนละรอบลูกเอาลงหลายคันไม่ได้
ป๋าเป็นกัปตันเครื่องบินรอคุมเครื่องบินให้
เออถ้างั้นมันเต็มเลยนะ
อาดิษรอเครื่องบินมาแล้ว อ้าวไอ้เจ้ไปไหนเนี่ยไอ้เจ้หายเออเจ้โดนเครื่องบินชน
เรามาทำบ้านเป็นเป็นสนามเด็กเล่น
อ้าว ว้ายชนหลบเครื่องบินหน่อยครับทุกคนเครื่องบินมา อย่า
ไม่พอเล่น กำลังเสริมจรวดของเรา